ผมชัชชัยสอแทนโพครับ
วันนี้เจอกับศิลาเงินไม่เคยชกมาก่อนนะ
ไม่
วันนี้พิกัดเท่าไหร่ร้อยยี่สิบเก้า
ร้อยยี่สิบเก้าครับ
เราเกินเท่าไหร่เมื่อเช้า
มาเกินสี่ขีด
สี่ขีดนะเราซ้อมอยู่วีเคนะเราหายไปกี่เดือนนะมวย
ครับ ต่อยแถวบ้านนอกนะครับ
ทำร่างกาย
ทำร่างกาย
เราเป็นมวยฝีมือหรือมวยเข่า
มวยเข่าครับ
ศิลาเงินนี่เห็นไหมเขาสไตล์ยังไง
ไม่ครับ
ไม่เคยเห็นนะเมื่อเช้านี้ไม่ได้ถ่ายรูปคู่ใครยะน่าจะสูสีกันนะเราน้ำหนักปล่อยๆเท่าไหร่อ่ะ
หกสิบห้า
ปีนี้อายุ
ปีนี้ยี่สิบเจ็ดครับ
ชกมวยมารวมสักกี่ร้อยได้เนี่ย
หลายร้อยแล้ว
สามร้อยถึงไหม
ถึงครับ
น่าจะถึงนะล่าสุดเป็นไงจำได้ไหม
ล่าสุดแพ้สุรชัยที่ล่ามเนินครับ
แล้วแล้วก่อนหน้านั้นอีกไฟเป็นไง
นาน ก่อนหน้านั้นชนะเจ้าเสือใหญ่
แล้วก็กลับไปชกต่างจังหวัดกี่ไฟได้
นาน หลายไฟต์ครับ
หลายไฟอยู่นะร่างกายเป็นไงบ้างช่วงนี้
ก็กลับมาทำร่างกายอยู่พีเคครับได้สองเดือนครับก็ตอนนี้เริ่มเริ่มกลับมาเหมือนเดิม
ครับ ชกกลางวันนะวันนี้นะซ้อมก็ต้องซ้อมกลางวันอ่ะนะ
ครับ
อ่ะเป็นคนจากจังหวัด
นครศรีธรรมราช
อ่ะนครศรีเอาคว้าแขวนครับเชียร์นะกูเอครับ
ครับก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับต่อยคู่เอกวันนี้ก็จะทำให้เต็มที่ครับ
โอเคขอบคุณน้องสวัสดีครับผม
สวัสดีครับผมศิลาเงินลานาอุมเตไม่ใช่
วันนี้เจอกับชัดชัยนะเคยชกกับเขาไหม
ครับ ไม่ครับ
ไม่เคยวันนี้พิกัดเท่าไหร่
ร้อยยี่สิบเก้า
เป็นไงเหยียบตาชั่งเมื่อกี้
ก็พอดีครับ
พอดีนะซ้อมอยู่ที่
ลานาอุมเตครับ
ที่พัทลุงกลับมา นี่มากัสสนับสนุนใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับ
แล้ว อ่าล่าสุดเป็นไงผลงาน
ชนะเพชรสุวรรณครับ
ที่ไหนที่
ราชดำเนินครับ
ดำเนินแล้วก่อนหน้านี้สองไฟเป็นไงมั้ง
แล้วก็มีแพ้คอปเตอร์แล้วก็ชนะเพชรกันตันครับ
ใหญ่ไม่เวทนี่
ใหญ่ครับ
ปกติเราชกอยู่ร้อยเท่าไหร่
ร้อยยี่สิบหกยี่สิบเจ็ด
ล่าสุดเราชกร้อยเท่าไหร่
ร้อยยี่สิบเจ็ดครับ
แต่วันนี้อะไรนี่ร้อย
ยี่สิบเก้า
ก็ใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะอ่ะเราเป็นเป็นมวยประเภทยังไง
ครบเครื่องครับ
ขบเครื่องนะ ชัดชัยไม่เคยชก
ไม่ครับ
เห็นไหมเขามีคลิปอะไรให้ดูมันยังไง
ก็น่าจะมีทุกลูกครับ
เราน่าจะสูงกว่าเขาหน่อยนะลอยๆหน่อยไหม
ไม่ได้ไม่เคยเห็นด้วย
อ่าเราชกมวยมารวมกี่ไฟต์แล้วตอนนี้
หกสิบครั้งครับ
หกสิบกว่าครั้งนะเราเป็นคนจากจังหวัด
พัทลุงครับ
อ่ะฝากแฟนคลับเชียร์หน่อยพัทลุงครับ
ก็ฝากพี่น้องชาวพัทลุงวันนี้จะเป็นกำลังใจให้ผมนะครับจะนำชัยชนะกลับพัทลุงให้ได้ครับ
โอเคก็มาน้องสวัสดีครับผม